วัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้ก็สีชมพูเริ่มแล้วสุดโอ้โหสีชมพูนะคะ
โอ้โห นะ สวยงามมากเลยนะครับ
สวยงามนะคะ สีชมพูน้ำเงินนะคะ ว
80%แล้วนะครับแมนบอลสีแก้ว
ันอะไรคะสีชมพูน้องแพรว วันอะไรสีชมพูเต๋อ
วันอังคารสีชมพู
วันอังคารเหรอคะอ๋อวันอังคาร
แมนบอ อันนี้ผมไล่มาจากวันนะ
ฮะ
พุธสีเขียว
นี่นะคะ สีชมพูสวยมากนะคะ สีชมพูสวยเลยนะคะ FC สุดยอดเลย โอ้สีชมพู
สวยมาก
สวยมาก
พี่ว่าสวยไหมผมว่าสวยมากเลยนะ
สีสวยมากนะ FC สีชมพูฟ้าน้ำเงินนะคะ
80% นะครับ FC นี่เสร็จแน่นอนนะนับเวลาถอยหลังอีกแค่
80% แล้วนะคะ โอ้
2 วัน
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ยายวันที่6
อันนั้นก็สีขาวก็น่าจะใกล้จะแล้วนะคะ
6เนาะ 7 7 8
เด่นมากๆเลยนะคะสีชมพู
9 ช่างมีเวลาทำงานอีก 3 วันนะก่อนวันบวงสรวงนะก่อนวันที่10
น้องแพรวกำลังไปผสมสีอีกแล้วนะคะ ชมพูน้ำเงินนะคะ
ช่างนอนดึกทุกวันนะคน
อันนี้เขาเรียกน้ำเงินเนาะ
ช่างพักอยู่ สวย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 
น้องแพรวแบบปิดหน้าปิดตาเบ็ดสนิทเลยนะคะ FC นะคะ อันนี้สีน้ำเงินสวยมาก น้ำเงินทองนะคะนี่
กดไลค์ใส่หัวใจ
อันนี้ก็แดงโอ้ยชมพูทองเนาะ
ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องม่วงสตอรี่
ทองเป็นสีทองนะคะ FC นะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป
นี่นะคะ นี่นะคะ นาคบริวารนะคะ สวยมาก ได้สีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูแล้วนะคะ โอ้สวยสวยสวย FC จ๋า ลานก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ลานก็จะเสร็จแล้ว บริวารก็สวยนะคะนี่สีขาวนะคะ บวกกับสีตุงสีเหลืองนะคะสวยงามมากเด่นตะการนะ ตอนนี้น้องแพรวก็ล้างเครื่องมืออยู่นะคะ ข้างหน้าเป็นสีทองก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะแต่ว่า 80% ได้แล้วนะคะนี่ น้องแพรวอ่ะพ่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวยงามมาก สีชมพูน้ำเงินนะคะ สดใส ดูแล้วอลังตา อลังนะคะอลัง รังการนะคะ นาคแต่ละตนเนาะ ก็จะหันหัวไปคนละทางนะหันหน้า สีน้ำเงินก็หันมาทางนี้ สีชมพูก็หันไปทางโน้นนิดๆนะคะหันเฉียงๆนะคะ FC นะ งดงามเหลือเกินนะคะ ไม่มีคำอะไรจะบรรยายให้ฟังแล้วนะคะเพราะว่าสวยมาก สวยจริงๆ สวยงามมาก น้องแพรวมาแล้วนะคะน้องแพรวไปเอาสีมาแล้วนะคะ แดดก็ส่องนิดนึงนะคะ น้ำเงินชมพูนะคะ FC นี่นะคะ สวยงาม ก็จะมาต่อ ปู่ปาริจิตนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ใครอยากได้สีใครเกิดวันไหนนะคะก็ สีประจำวันมีนะคะ ของยายก็ได้แล้วนะคะ แต่สียังไม่ได้ลงนะคะของยายนะคะ วันพฤหัสนะคะ ตุงสวยมากนะคะ FC ส่งมานะคะทั่ว เย็นนี้ก็มีหนังอีกนะคะเย็นนี้ก็ดูหนังต่อนะคะ ต้นสกากุระนะคะก็สวยงามเหมือนกันนะคะนี่ คิดว่าเราอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะนี่ อากาศร้อนมากถ่ายรูปออกมาก็ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ FC เพราะอากาศมันร้อนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ โอ้ยอากาศร้อนหลายเด้อพี่น้องเลย วันนี้อากาศไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะคะ ร้อนมากนะคะ เมฆก็จะอึมครึมนิดนึงนะคะ FC อากาศร้อนนะเมฆก็โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ เมฆสวยงามนะคะ อันนี้ก็ใส่ตาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเพราะเป็นวันอาทิตย์ วันพฤหัสสีอะไรนะ
นั่นไง
วันพฤหัสสีอะไรยายเกิดวันพฤหัสสีอะไร
ยายมาคู่กับเจ้ย
เหรอเจ้าสีอะไรคะ
เจ้ยจะเป็นวันอาทิตย์สี
วันอาทิตย์
อ๋อยายพฤหัสนะคะยาย
แดง
คู่กันพอดี
สีอะไรคะยายสีอะไรเจ้าสีแดงค่อยสีอะไร วันพฤหัสสีอะไรยายจำไม่ได้
วันพฤหัสก็สีส้มนั่นไงก็ใส่
ส้ม
อ๋อ
สังวาลแล้ว
เหรอ
ติดสังวาลสีส้มแล้ว
ส้ม
อ๋อเหรอเออนี่ไงสีส้มนะคะ FC ใส่แล้วนะคะ สีแดงส้มนะคะ FC โอ้
มีหลายท่านบอกขอดูวันพฤหัสหน่อยขอดูวันอาทิตย์หน่อยนะฮะวันนี้ได้เห็นแล้วนะ
เห็นแล้วนะคะมีดวงตาแล้วนะคะมีรูปหัวใจแล้วนะคะสีส้มกับสีแดงนี่เองนะคะเพราะว่ายายเกิด
ท้ายที่ยังไม่ติดเลยนะมาลุ้นกันต่อไป
วันพฤหัสนะคะคู่กับแม่เจ้ยแม่เจ้ยเกิดวันอาทิตย์ใช่ไหม โอ้ได้คู่กับยายสมรเลยนะคะนี่ คู่กันนะเราอะ
เกิดวันอาทิตย์ มาเรียบร้อยแล้ว
สวยมากเลยนะคะ FC นะคะ แต่ว่าแดดมันแรงนะคะ สีส้มนะคะกับสีแดงคู่กันเลยนะคะ ตรงข้างบนก็สวยเมฆวันนี้ก็งามนะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีค่ะนะคะเจอกันไลฟ์หน้านะคะคลิปหน้าแล้วกันนะคะ